หลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าเทรดสั้นกำไรไม้ละล้านมาแล้วใช่ไหมคะ พอได้ยินแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย อยากจะทำตามมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ที่เรียนกับเต้ยเนี่ยบางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้ วันนี้ในรายการ four Minute Wealth นะคะ เต้ยจะมาเล่าให้คุณฟังค่ะว่าจริงๆแล้วเต้ยทำอะไรบ้าง four Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนค่ะการที่เราเนี่ยเข้ามาเทรดสั้นนะคะแล้วก็ทำกำไรได้เยอะๆจากตลาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความโชคดีนะคะมันไม่ใช่เรื่องของการแบบว่าคาดเดาตลาดเก่งนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากความเข้าใจการเดินทางของสภาวะตลาดที่สำคัญคือมีการฝึกฝนนะคะเก็บ pattern เก็บสถิติต่างๆในการดูพฤติกรรมนั้นนะคะว่าสถิติของการเกิดพฤติกรรมแต่ละพฤติกรรมเนี่ยมันเกิดบ่อยไหมนะคะแล้วก็ได้มีการเก็บสถิติคือการเทรดจริงนะคะมีการ forward test นะคะทดลองใช้จริงนะคะแล้วก็ดูว่ามัน work หรือเปล่าซึ่งทั้งหมดนะที่ได้ได้เก็บสถิติหรือว่าฝึกฝนมาเนี่ยนะคะแต่ละกลยุทธ์แต่ละเทคนิคนะคะก่อนที่จะออกมาสอนหรือก่อนที่ทุกคนจะได้เห็นได้รู้ได้เรียนกันเนี่ยค่ะใช้เวลาเป็นแรมปีเลยอาจจะมีอยู่เทคนิคนึงค่ะที่ใช้เวลาน่ะไม่ได้ถึงหนึ่งปีนะคะแต่ว่าก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะก็คือประมาณแปดเดือนลองนึกภาพนักแม่นปืนค่ะที่ยิงปืนเนี่ยแค่ร้อยนัดบางคนเนี่ยยิงไม่เข้าเป้าเลยสักนัดเดียวในขณะที่บางคนนะคะอาจจะยิงเข้าเป้าแค่ สองถึงสาม นัดแต่บางคนค่ะยิงเข้าเป้าทุกครั้งเลยนักแม่นปืนคนสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนที่มีปืนที่ดีที่สุดแต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยรู้จักปืนของตัวเองดีที่สุดค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องรู้สภาวะอารมณ์ในตอนนั้นด้วยว่าตอนที่ตัดสินใจในการเหนี่ยวไกลเนี่ยหรือตอนเปิดออเดอร์เนี่ยสภาวะอารมณ์ณขณะนั้นเป็นอย่างไรซึ่งในการเทรดสั้นเนี่ยก็เหมือนกันเลยค่ะมันไม่ใช่เป็นการที่เราแบบโหต้องดูว่าฉันจะเลือกสินค้าตัวไหนนะเทรดผลิตภัณฑ์ไหนนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะคือการรู้อารมณ์ตัวเองรู้การใช้เครื่องมือของตัวเองนะคะแล้วก็เข้าใจวิธีการใช้เครื่องมือของตัวเองเหมือนกับนักแม่นปืนที่รู้ว่าปืนของเขาเนี่ยใช้ยังไงและเขาเข้าใจการใช้ของมันเนี่ยดีที่สุดเลยและนี่ก็คือแนวทางในการเทรดของเต้ยนะคะที่เต้ยเนี่ยไม่ได้เน้นแค่เทคนิคในการเทรดเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังเน้นไปที่จิตวิทยาในการเทรดด้วยค่ะข้อแรกนะคะเราจะต้องเช็คตัวเองก่อนลงทุนค่ะซึ่งการเช็คตัวเองเนี่ยก็คือเราจะดูว่าก่อนที่เราจะกดซื้อกดขายนะคะก็ถามตัวเองก่อนตลอดเลยนะคะว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่เรากำลังรู้สึกอยู่ในความโกรธไหมกำลังหงุดหงิดไหมมีอารมณ์โลภไหมนะคะลองเช็คตัวเองก่อนว่าตอนนี้สภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยเป็นปกติไหมนะคะแล้วก็อยู่ในจุดที่พร้อมที่จะเข้าไปเทรดในตลาดหรือเปล่าข้อสองค่ะแต่อยากจะพูดถึงเรื่องของวินัยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวินัยเนี่ยสำคัญกว่าความรู้นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีวินัยในการเทรดตาม checklist ของเราค่ะไม่ว่าจะ ที พี หรือ เอส แอล นะคะให้เราเนี่ยทำตามแผนเสมอนะคะให้เราเนี่ยโฟกัสที่กระบวนการเทรดนะคะดูที่ checklist ของเราและข้อที่สามค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ money management หรือการบริหารพอร์ตนะคะต่อให้เราเนี่ยมีกลยุทธ์ที่ดีมี checklist ที่ใช่นะคะโอ้ checklist มาครบเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัดสินใจเข้าเทรดแต่ไม้นั้นดัน over lot ค่ะ อาจจะเป็นไม้ที่ทำให้พอร์ตของเราพังได้ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ money management สำคัญมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือการเทรดสั้นนะคะ เพื่อทำให้เราสามารถสร้างผลกำไรก้อนโตได้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในส่วนของตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจตลาด เข้าใจเครื่องมือที่เราใช้ เข้าใจตัวเองด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนที่ลั่นไกไป ที พี ได้ง่ายๆเช่นเดียวกันสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคการเทรดสั้นให้ลึกกว่านี้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการ four Minute Wealth วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ four Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง